2 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
คุณเข้ามาในวงการกี่ปีแล้วคะ
น่าจะ10 ปีแล้ว
10 ปีครับ
คุณเคยมีอัลบั้มอยู่ที่ค่ายฝั่งอโศกหรือเปล่าครับ
ไม่เคย
ไม่เคยก็ไม่ใช่โรส
อีกาเผือกคะคุณสูงเท่าไหร่คุณเตี้ยไหมฮะ
ตกลงคุณจะถามว่าสูงหรือเตี้ยคะ
กาเผือกครับที่ใส่ชุดขาวแบบนี้ว่าตัวคุณดำใช่ไหมครับ
กลางๆค่ะ
กลางๆนี้ประมาณตักได้ไหมฮะ
อันนั้นดำไป
อันนั้นดำไปครับ
คุณเคยเป็นพิธีกรคู่กับบอยพิษณุใช่ไหมฮะ
โอ้เป็นมาหลายคนค่ะ
แล้วผมเคยไปร่วมรายการที่คุณเป็นพิธีกรด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคยจ้างคนเตี้ยๆแบบนี้
ไม่เคยจ้างคนเตี้ยครับ
อย่าเรียกว่าเตี้ยเลยนะคะเรียกว่าคนดีกว่าค่ะ
เคยถ่ายแบบชุดเซ็กซี่ไหมครับ
เดี๋ยวนะหนึ่งถามอยู่แต่อย่างเงี้ย
เคยค่ะ
เขาเคยแล้วไงพี่หนึ่ง
เขาเคยมีอ๋อ
มีไฟล์เก็บไว้ไหมอ่ะ
โอ้มีไฟล์เก็บไหมไอ้อ่ะ
ท่านหนึ่งครับเร็วครับ
หนูเคยเป็นนักร้องกลางคืนมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
เคยครับ
แม่เคยรับงานกลางคืนมาใช่ไหมฮะ
แม่เลิกแล้ว
ผมขอชวนเล่นตลกเขาหน่อยได้ไหมฮะ
เชิญครับ
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว
ชายกลาง
บ้านไก่ทอง
เอ้ยโหว่าใช้ได้
ชายน้อย
เพิ่งพักกลับมา เดี๋ยวนะนี่ ให้แม่ไม่ขนาดนี้แล้วหรอ
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอถามจริง
ไม่ต้องทำขนาดนี้เลยหรอกกัน
ภาคแข่งเรือได้ไหมครับ
พอได้นะคะ
ขอฟังได้ไหมฮะ
ขอมีดนตรีด้วยนะคะ
จังหวะมา
เฮ้ยมันเคยจริงว่ะ
เฮ้ย
มันเคยจริงว่ะ
อีกาเผือกครับเมื่อกี้คุณพากเรือได้คุณพากไก่ชนได้ไหมครับ
ไป เป็น คุณอีกาเผือกคุณภาคมวยได้ไหมมวยอ่ะ
เอาละเอาละเอาละสีน้ำเงินเอา
มันพากได้หมดเลยอ่ะ
มันพากเหมือนกันหมดเลย
คุณอย่าคิดว่าคุณเก่งนะฮะ ขอโทษนะฮะถึงคุณจะพากได้แต่ดูแม่นี่ก่อน
หมดเวลา หน้ากากเสือจากัวล่ะครับ2 นาทีจับเวลา
คุณเคยเป็นนักร้องนำวงดนตรีมา2วงแต่ปัจจุบันนี้เป็นนักร้องเดี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่
คุณพากเรือเป็นไหมครับ
ลองดูจังหวะมา
เรือผมเป็นเรือสเตลท็อปเรือเก็บเสียงครับ
อ๋อโอเค
ขอให้คำนิยามกรรมการทั้งหมดคนละ3คำครับเชิญครับ
คนแรกครับป๋าครับ
ดีๆนะเว้ย
Big Mountain
ขอบคุณมากขอบคุณ
พี่ตาครับ
ดำดีดี
พี่นุ้ยครับ
เป็นนี่หรือ
อะไรนะ
ผมเป็นแฟนรายการ I Can See You Voice เพราะผมเห็นคุณลงทุนมากเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าคุณเป็นหนี้หรือว่าคุณจะเก็บตังค์ไปทำนมกันแน่
ยอด บอกแล้วว่าทำเก็บตังค์ได้จะไม่ทำนม
จะทำอะไร
จะทำอะไร
ใช่
สามคำสำหรับครูอ้วนครับ
น่านับถือ
พี่ป๋องครับ
คนหรือผี
พี่หอยครับ
ไร้สาระ
ไร้สาระ
พี่หนึ่งครับ
รอจริงๆอ๋อยัง
ยัง
ลิฟต์มันไหม
ลิฟต์มัน
คุณเคยเล่นละครไหมคะ
ผมเล่นมาหมดแล้วครับละครละนองยะลา
ผมเคยแต่งเพลงให้คุณร้องไหมครับ
คุณแต่งเพลงได้ด้วยเหรอครับ
แต่งได้เคยร้องไหมล่ะ
สเปคผู้หญิงคุณเป็นยังไงครับเสือจากัว
ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่แบบพี่หอยอ่ะ เนี่ยผมอยากจะเตือนพี่มานานละว่าคนที่พี่ชอบอ่ะเขาชอบขโมยผัก
เขาชอบขโมยผักคืออะไรอ่ะ
พี่ชอบคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะอุ้ม อุ้มอะไรนะ
ลัคนา
อุ้มลัคนา
เฮ้ยถ้าเรามันจะไม่ชอบกว่า
คุณเสือจากกัว คุณมีแฟนไหมครับ
ผมมีแฟนเพลงและแฟนคลับเยอะแยะครับ
แฟนคลับเยอะ
คุณเคยไปร้านข้าวต้มเดอะช็อคไหมครับ
เคยไปครับตอนนั้นไปแล้วโอ้โห เต็มเลยอ่ะ
คนเต็มเลยใช่ไหมครับ
ที่ว่างเต็มเลยฮะกับหมา
ไม่มีคนเข้าเลยเหรอพี่ คุณคิดว่าข้าวต้มเดอะช็อค
ไม่เคยครับ
อะไรอ่ะ ทางโน้น
อันนั้นหน่อยเซ่อันนั้นหน่อยเซ่
พระเสือจากัวจ้า เดี๋ยวเห็นคุณ featuring กับอีกาเผือกไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าเกิดคุณได้มีโอกาส featuring กับดิฉันคุณอยากจะ featuring กับดิฉันเพลงอะไรดีคะ
เพลงของชินละกันครับ
เพลง
อะไรฮะ
คืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อย่าเพิ่งดีใจไอ้ที่เขาหมายถึงจะให้ กี่ครั้ง
คุณกับพี่หอยใครเตี้ยกว่ากัน
เออว่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
อันนี้ซีเรียสฮะ
เฮ้ยผมสูงกว่า แน่นอน
คุณสูงเท่าไหร่
อันนี้ซีเรียส
เท่านี้
อันนี้สิโอ้ยโอ้ย ไม่ฟังเลยอ่ะ อันนี้ซีเรียสฮะ
ไม่เคย
ไป ขอดูเอวคุณหน่อยได้ไหมฮะ
อยากดูเอวจังหวะก็ต้องมา
โอ้ย ยศ ความหนักหน่วงของคุณยังสู้พี่ชายของคนนี้ไม่ได้พี่หนึ่งจักรวาล
ครับ เดี๋ยว ทำไม เล่นหนังอินเดียเหรอ
ผมนึกว่าโชว์ปลาโลมา
หมดเวลา